ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ ท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้ วันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ยังดำเนินการตามปกติในท่ามกลาง สถานการณ์โควิด -19 เพราะว่าวันนี้ เท่าที่ได้ทราบข่าวจาก สื่อสารมวลชน ก็ทราบว่า สถานการณ์โควิด ในประเทศไทย ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็น ที่น่าห่วงใยเป็นอย่างยิ่ง ในสถานการณ์แบบนี้ แต่การดำเนินการดำเนินงานในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ยังดำเนินการไปตามปกติ เพราะว่า ตามนโยบายของผู้บริหารระดับสูงแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ ทำงานแบบ work from home บ้าง และแบ่งงานกันมาทำบ้าง แล้วก็ ส่วนที่ เป็นนิสิต ที่กำลังพักอาศัยอยู่ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งมีหอพัก ซึ่งเท่าที่ทราบจำนวนในปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 400 รูป ในจำนวน 400 รูปนี้ก็ต้อง มีการฉันภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพล สำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคม ได้รับมอบหมายรับผิดชอบในเรื่องของการ จัดสวัสดิการอาหารถวายพระนิสิตคณาจารย์เจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นพระภิกษุ ถือว่าเป็นภารกิจที่ ต้องทำทุกวัน โดยปกติแล้วในการจัดกิจกรรมหรือว่าจัดงานการทำงานของ บุคลากรโดยทั่วไปนั้นบางส่วนงานโดยส่วนใหญ่แล้วทำงาน ก็จะมีหยุดบ้างพักบ้าง แต่ในการจัดสวัสดิการอาหาร ของส่วนธรรมนิเทศสำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคมยังดำเนินการไปทุกวัน เพราะว่า พระภิกษุสามเณร ต้องฉันทุกวัน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ดังสุภาษิตที่ว่าชิคัจฉาปรมาโรคา ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง ความหิวเป็นโรค โรคชนิดหนึ่งที่ อยู่กับ มนุษย์หรือว่าสัตว์ทุกผู้ทุกนาม ความหิวชนิดนี้หรือว่าโรคชนิดนี้ต้อง รักษา และการรักษานี้ต้องรักษาทุกวัน ต้องแก้ไขทุกวัน จึงจะ อยู่ได้ พระนิสิต ที่พักอาศัยจำนวน 400 รูปก็เช่นกัน ต้อง รักษาทุกวัน ต้องถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพล แด่พระสงฆ์ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย ก็จะไม่มีถวายน้ำปานะ น้ำปานะนี้ไม่มี โดยส่วนใหญ่แล้วจะ ถ้าจะบอกบุญญาติโยมโดยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลแล้วก็น้ำปานะ แต่ว่าตัดส่วนของน้ำปานะไปเพื่อว่าเป็นการประหยัด ค่าใช้จ่าย เอาพออยู่ได้ให้พออยู่ได้ให้พอเป็นไป ประคับประคองในสถานการณ์ที่ พระสงฆ์ก็พออยู่ได้ญาติโยมก็พอช่วยเหลือ จุนเจือกันไปได้ พระพุทธศาสนาจะดำรงอยู่ได้ต้องอาศัย ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาหรือว่าพุทธบริษัทสี่ จึงจะดำรงอยู่ได้และก็มั่นคงสืบถาวรได้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยส่วนใหญ่จะเน้นด้านการศึกษาการปฏิบัติ การศึกษาในช่วงนี้อาจจะมีการเรียนออนไลน์บ้าง แต่ว่าในด้านการปฏิบัตินั้นต้องดำเนินไปควบคู่กันไป เพราะว่าทั้งสองสิ่งนี้จะขาดไม่ได้การด้านปริยัติด้านการปฏิบัติก็ต้องดำเนินไป ดังนั้นแล้วเพื่อให้การดำเนินงานด้านปริยัติและด้านการปฏิบัติเนี่ยให้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยเนี่ย ต้อง อาศัยแรงศรัทธาของบรรดาญาติโยม ช่วยอีกแรงหนึ่งด้วยเพื่อจะให้ พระพุทธศาสนาหรือว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งคณะสงฆ์ไทยนี้ดำเนินไป และก็ให้พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ได้ พระภิกษุสามเณรก็อยู่ได้ด้วยฉะนั้นอาตมาภาพ ในนามผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่แล้วพระนิสิต ก็ขอ เชิญชวน บรรดาญาติโยม ที่มีกุศลศรัทธาพอมีกำลัง ในการ ใช้จ่าย บ้าง ก็ มาร่วมกันช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาช่วยพระสงฆ์สามเณร ที่ให้มีกำลังกายและก็กำลังใจ กำลังกายนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญกำลังใจก็มีสิ่งสำคัญฉะนั้น พระสงฆ์สามเณรโดยส่วนใหญ่แล้วท่านมีกำลังใจพร้อมอยู่แล้วแต่ว่ากำลังกายนั้นต้องอาศัย บรรดาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกามาสนับสนุน มาร่วมเป็นกำลังสำคัญเป็นกำลังทรัพย์ ฉะนั้นอาตมาภาพในนามผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิตก็ขออนุโมทนาบุญ กับคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์และอำนาจบุญบารมีที่ มวลผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิตได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนให้ คณะท่านเจ้าภาพทั้งหลายทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานจะนึกจะคิดจะปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จหากแม้นปฏิบัติธรรมก็ขอให้บรรลุธรรมในเวลาอันใกล้นี้ด้วยเทอญ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา